สวัสดีครับเพื่อนๆสบายๆสไตล์เราครับผม วันนี้เรามีภารกิจ มีหลายอย่างนะไม่ได้รีวิวอะตัว capo นี่ก็ยังไม่ได้รีวิวเลย แบบหนึ่งข้างห้องเดินผ่านอ่ะ ก็อย่าง capo เนี่ยของแดนเดโลนะยังไม่ได้รีวิวเลย แล้วก็มีตัวตั้งสายอีกแต่ว่าวันนี้ น้องศรีไพรเรา จำได้ไหมน้องศรีไพรเราเคยเปลี่ยนสาย Elixir เราไม่ได้เอาน้องศรีไพรออกมานานแล้วเพื่อนๆ คือ วันนั้นออกมาเอาพอไม่ได้เล่นนานๆอ่ะแล้วก็เอาน้องศรีไพรออกมาเว้ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน สรุปว่าเราตั้งสายปุ๊บ สายขาดโบ๊ะเลยสายขาด Elixir เบอร์12เรา ครั้งแรกที่ซื้อมานะ Elixir ไม่เคยซื้อสายกีตาร์แพงขนาดนั้น แล้วตอนนี้น้องศรีไพรเราไม่มีสายไง แล้วตอนนั้นใส่เบอร์12แล้วก็รู้สึกว่ามันแบบ มันจับยากอ่ะเพราะว่า เขาเรียกว่าเบอร์12มันหนาไป แล้วก็สายเก่าน้องศรีไพรก็ไปอยู่กับน้องดำเปิดให้ดู แล้วระหว่างที่เราถอดระหว่างที่เราทำอะไรเงี้ยสรุปว่าสาย Elixir เบอร์12ตอนนั้นอ่ะ มันขาดไป <laughs> ขาดไป3เส้นเลยก่อนที่เราไปใส่น้องดำ จะเล่าให้ฟังไงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไอตัวน้องศรีไพรเนี่ยมันเป็น all solid เป็น all solid mahogany เนาะ ตอนนั้นใส่เบอร์12มันจับยากแล้วก็เสียงมัน Elixir เสียงมัน bright tone เกินไป คราวนี้เราก็เลยจะลองเปลี่ยนเอาสายของ Martin มาใส่ดูเสียงมันจะ warm tone ลงคือเสียง warm tone มันก็คือแบบเสียงมันจะทุ้มหน่อย แล้วคือเวลาเราร้องเพลงอ่ะถ้าเราใช้สาย Elixir อ่ะ สายเก่าของน้องดำนะ ไม่ขาดมันขาดอยู่ใช่ไหมสายเก่าน้องดำเดี๋ยวแกะน้องดำออกมาก่อนเล่าให้ฟัง โอเคจะได้เห็นภาพน้องดำออกมาแล้ว แล้วเราก็เปลี่ยนเอาหมุดของน้องศรีไพรจำได้ไหมหมุดน้องศรีไพรเป็นกระดูกที่ไปทำด้วยแล้วก็ ตรงนี้ตรงกลางเป็นเปลือกหอยอีโบนี่เห็นปะเราเอามาใส่น้องดำ แล้วตัวน้องดำอ่ะ เห็นไหมสายขาดไปกี่อันดู1ก็ต่อสายเหมือนเดิม2 3ก็ว่าจะเปลี่ยนสายน้องดำใหม่ เนี่ยตอนนี้มันเป็นสายของ Elixir จะบอกว่าสาย Elixir มันอยู่ที่ตัวน้องดำแต่ก่อนที่น้องดำจะได้เสียงมันไปตอนแรกสายเก่าของน้องดำอ่ะเป็น Martin ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูนะ คือเชื่อไหมว่าแค่เปลี่ยนสายอ่ะเสียงกีตาร์เราแม่งเหมือนได้กีตาร์ตัวใหม่เลย มันก็จะเป็นแบบเสียงแบบ bright ขึ้นเนาะ ใครจำเสียงน้องดำได้บ้างแต่ตอนนี้น้องดำปรับเป็นคีย์ original ไม่ได้เนาะน้องดำก็จะเป็นแบบ มันเหมือนสายมันขาดพอสายมันขาดหรือเป็นที่ลูกบิดนี่แหละ สายหนึ่งเนี่ยมันก็บิดได้แค่เนี้ย มันก็จะอยู่ในคีย์นี้เดี๋ยวให้ฟังเสียงนะ ภาพเก่าของน้องดำอ่ะหมุดของน้องดำจะเป็น ทองเหลืองตอนนั้นซื้อทองเหลืองมาเปลี่ยน ก็เดี๋ยว เราจะเอาหมุดเก่าของน้องดำทองเหลือง ใส่กับสายที่เราสั่งมาใหม่อันนี้สายอันนี้ก็เป็น Martin เหมือนกันอันนี้สั่งมาตอนมันลดราคามันจะอยู่ที่ประมาณ200กว่าบาทหรือ300กว่าบาทไม่รู้เดี๋ยวให้ดูสายเก่าน้องดำก่อนจำเสียงน้องดำได้ไหมเสียงน้องดำจะเป็นเสียงทุ้มๆ warm ๆหน่อยเนาะตอนนั้นน่ะแต่เชื่อไหมว่าเราเปลี่ยนเอาสาย Elixir ของน้องศรีไพรมาใส่แล้วอะ แล้วก็เอาหมุดอาจจะเป็นเพราะหมุดด้วยเนาะแล้วหมุดมันก็ใส่ไม่ลงพอดีเห็นไหมมันต้องกดให้ลงไปสนิทเนาะแต่จริงๆมันกดไม่สนิท เดี๋ยวถ้ามีเวลาต่อว่าจะเอาน้องดำไปให้ที่ร้านเซ็ตดีกว่าแล้วเราซื้อสติกเกอร์แมวมาแปะมาเห็นไหมยังไม่ได้รีวิวเลย สติกเกอร์จริงๆทำคลิปรีวิวแปะสติกเกอร์แมวไว้นะ เห็นปะเป็นอิโลอิเลอะ เดี๋ยวให้ดูสายเก่าน้องดำก่อน จริงๆก็อยู่ครบในเวลาซื้ออะไรมาเนี่ยสายชุดนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนเลย อันนี้มันเป็นเบอร์10ไงเลยไม่อยากใช้จริงๆสั่งตัวนี้มาเป็น Elixir นะสรุปว่ามันส่งอันนี้มาผิดให้แต่ไม่ได้เปลี่ยนนี่สายเก่าน้องดำเป็นสายนี้ เป็น Martin Acoustic เห็นปะ อันนี้เป็นเบอร์11ของน้องดำสายเก่าเนี่ยที่เราถอดออกมาเนี่ย เนี่ยสายเก่าน้องดำ จริงๆเอาสายเก่าน้องดำไปผสมกับตัวศรีไพรด้วย แล้วก็ สายของตัวน้องศรีไพรอ่ะเป็นตัวนี้ไงจำได้ไหม เราลงไปยังไม่รู้คลิปอ่ะเป็น Elixir เบอร์12เห็นไหมที่บอกอ่ะที่ไปอยู่กับน้องดำอ่ะคือสายนี้เห็นไหมอ่ะแล้วเดี๋ยวเราสั่งที่เราสั่งมาใหม่อ่ะ มันจะเป็น Martin อีกสีหนึ่งมัดคือสายกีตาร์เนี่ย มันมีความละเอียดละออแบบเขาเรียกว่ามีรายละเอียดเยอะมากนะเราก็ไม่รู้เพราะว่าแต่ละตัวมันจะมีแบบ เขาจะมีรายละเอียดอยู่นะว่า ผสมทองแดงเท่าไหร่ผสมนิกเกิลอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่นะแต่ว่าจะไป เขาเรียกว่า ไปลองศึกษาดูใหม่อีกทีนึง เฮ้ยนี่อะไรวะอ๋อนี่ไงสายที่เราสั่งมาจากร้านเต่าแดงเลยนะจำได้ปะเนี่ย สาย Elixir เราซื้อมา650เลยนะเห็นไหม650เลยนะเว้ย Elixir เบอร์12อ่ะ แล้วนี่ซื้ออะไรอยู่ Capo Capo ก็420 Capo ยังไม่ได้ใช้เลยที่บอกอ่ะ Capo อยู่ไหน Capo อยู่นี่นี่420เลยเหรอวะมันมีแพงกว่านี้อีกนะ Capo แต่ตอนใช้ Capo ตัวนี้อยู่ไงที่ใช้อยู่เห็นไหมเป็นตัวดำเนี่ยมันหนีบง่ายดีอ่ะอันนี้มันต้องหมุนไง อ่ะโอเคแค่เล่า บอกว่าน้องดำอ่ะตอนแรกที่เป็นสาย Martin อ่ะเสียงทุ้มมากเดี๋ยวจะให้ฟัง เสียงน้องดำพอเปลี่ยนสายเป็น Elixir ของศรีไพรนะลองฟังดูแบบ ลองฟังคร่าวๆดูนะเสียงมันเปลี่ยนไปเลยนะเหมือนเป็นกีตาร์อีกตัวนึงเลยนะ ให้ฟังแค่คร่าวๆนะ นี่คือสายเก่าของศรีไพร Elixir เบอร์12พอมาใส่น้องดำแต่เนี่ยคีย์มัน drop ลงไป3คีย์เลยนะคือบอกว่ามันหมุนขึ้นไปไม่ได้ละสายมันไม่ดีแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนสายน้องดำใหม่ เป็นไง อยากได้ยินเสียงที่แท้จริงของคีย์ปกติป่ะ คีย์ E จะต้องหนีบ capo หนีบช่อง3เห็นไหมเนี่ยมันต่ำไป3คีย์เลยสายมันหมุนไม่ขึ้นแล้วมันได้แค่นี้เราก็ต้องหมุนให้มันต่ำลงมาเท่ากันหมดถึงจะเล่นได้ นี่คือเสียงปกติของคีย์ E คอร์ด C A minor D minor G เอามาให้ฟังแค่นี้ก่อนว่าแค่เราเปลี่ยนสายอ่ะ แค่จาก Elixir มันจะให้เสียง bright มันเสียงมันจะแบบ ไบๆใสๆหน่อยแต่ถ้าเป็น Martin อ่ะ เหมือนสายเก่าเขาจะทุ้มๆหน่อยมาได้เวลาเดี๋ยวเรามาดูสายใหม่ที่เราจะเอาไปเปลี่ยนน้องศรีไพรกัน <laughs> โอ้ยเกินซะยาวแล้วผม ไม่สนใจหรอกคนพัดลมมันแรงแป๊บนึงนะ อันนี้ก็ ลองไว้ก่อน เสียงมันคือจะบอกว่าแม่งพอเปลี่ยนสาย อาจจะเกี่ยวกับ หมุดไม่ด้วยนะหมุดกระดูกนะ เดี๋ยวเราจะเอาหมุดของตัวที่ใส่น้องดำเนี่ย ทองเหลือง ไปใส่กับน้องศรีไพรดูว่าเสียงมันจะออกมาเป็นยังไงจำเสียงน้องศรีไพรได้ไหมถ้าจำไม่ได้ก็ย้อนไปดูคลิปเก่าตอนที่เราเปลี่ยนนะเสียงมันก็จะใสๆหน่อยโอเค อยากทำมากแหละคลิปนี้เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงน้องศรีไพรนานแล้วเพราะเขาไม่มีสายไงมาเดี๋ยวเรามาดูสายที่เราซื้อมาใหม่กันเป็น Martin สีแดงกันมาดูกันนี่นะมาแกะพร้อมกันเลยกรรไกรเลือกเป็นเบอร์11มานะวันนั้นใส่เบอร์12แล้วไม่ค่ะเพราะว่าคอของน้องศรีไพรเขาจะอ้วนๆหน่อยคอเขาเป็นเหมือนกีตาร์วินเทจเก่าๆมันจะไม่เป็น shape มันจะไม่บางเหมือนตัวน้องดำอ่ะตัวนี้คอน้องดำจะแบนๆเป็นคอแบบเป็นตัวยูแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยจับแบบ เรียบๆใช่ไหม อุ้ยเดี๋ยวตกแล้วดูน้องศรีไพรนะ เราดูน้องนโมด้วยกันน้องนโมก็หลับ สวยนะศรีไพรเนี่ยเห็นปะคอมันจะเห็นปะคอมันจะดูอ้วนกว่าเห็นปะถ้าเรายิ่งใส่สายใหญ่อ่ะมันจะยิ่งแบบมันจะยิ่งจับยากเราก็เลยแบบเดี๋ยวลองเปลี่ยนเบอร์11ดูตอนแรกที่เราซื้อกีตาร์ตัวนี้มา น่าจะเป็นสายกีตาร์ไฟฟ้านะเพื่อนๆนะน่าจะเป็นสายของ Gibson นะครับ โอเคเกินยาวแล้ว อันนี้ต้องได้เปลี่ยนนี่หมุดเก่าของ โอ้นี่อันนั้นเขา นัดเขา saddle ก็เป็นตัวเดิมนะเอ้ย saddle อยู่นี่ป่ะนี่เดี๋ยวเราจะใส่เป็นหมุดทองเหลือง แต่หมุดทองเหลืองเวลาใส่มันลงไปพอดีนะเดี๋ยวมาดูมันจะออกเป็นเสียงไง เอาหายไปไหนวะครบละ โอ้นี่โอเคครบละ6อัน ไปดูสายก่อน จริงๆการเปลี่ยนหมุดเปลี่ยนอะไรนะมีผลเยอะนะมีหมุด ebony หมุด rosewood อะไรเงี้ย จีบ้าไปตัดโดน ถุง อันนี้ด้วย คมเกินกรรไกรนี่ดูกันเป็นตัวนี้ครับ โอ้มีอันนี้ด้วยเหรอ มี pick แถมมาให้ด้วยอ่ะ pick Gibson นะ นี่เป็นตัวนี้เพื่อนๆSP ตัวนี้ก็ไม่เคยลองเหมือนกัน เป็นเบอร์11ถูกต้องถูกต้อง <laughs> ไปตัดโดนอันนี้ก็เฉยนี่เป็น custom เบอร์ 11.52 อันนี้คืออะไร นี่เราสั่งมาจากร้านนี้ รบกวนลูกค้าถ่าย รูปสินค้าของแถมรีวิวเป็นกำลังใจให้แม่ค้าต่อไปด้วยนะคะนี่ เขามีอันนี้อยู่นะ QR นี่สั่งมาจากร้านนี้เพื่อนๆไม่แพงอะ200 กว่าบาทมั้ง นี่ฮะตัวเป็นเบอร์นี้ถ่ายรูปมาก่อนเราไปรีวิวให้เขา อ๋อได้ pick มา1อันด้วย เฮ้ย pick เฮ้ย pick บางอยู่เว้ย pick Gibson โอเคครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราแกะสายมาเปลี่ยนเลยนะ มี trick เล็กน้อยนะ ถ้าเป็นสาย Martin อ่ะต้องเป็นสายของเม็กซิโกนะ ถูกไหมถูกต้องไหมMade in Mexico แต่ถ้าเป็นสายแท้ต้องเป็นของเม็กซิโกแต่ถ้าเป็น Elixir ต้องเป็นของ USA เดี๋ยวเอามาดูว่ามันเป็น USA จริงป่ะ มาดูกันเพื่อนๆคืออย่าเห็นแต่ราคาที่มันถูกนะมันแพงนะซื้อร้านที่ได้มาตรฐานดีกว่า อ๋อเนี่ย 80/20 เนี่ยเขาเขียนอยู่บอสใช่ไหม ดูดิเป็น US เปล่า เฮ้ยหาไม่เจอเว้ย เดี๋ยวหาก่อนมันจะ US หรือเปล่า Elixir เนี่ยเขาจะมีเขียนอะไรไว้ เต็มเลยก็ราคานี่แหละ650เห็นไหม นี่เขาจะมีอยู่เนี่ยว่า ข้อมูลว่าอะไรเป็นอะไรบ้างเบอร์1เท่าไหร่เห็นยัง เห็น USA ยัง Made in MD USA เห็นไหม ถ้าเป็นจำไว้นะถ้าเป็น Elixir ต้องของ USA แต่ถ้าเป็น Martin น่ะต้องเป็นของเม็กซิโกนะ สายมันนะโอเคครับประมาณนี้ พอเราศึกษาเรื่องกีตาร์แล้วเราก็ไม่รู้อีกลงไปลึกเนี่ยว่า เสียงของสายกีตาร์ก็มีส่วนเสียงเคลือบไม่เคลือบเสียงทองแดงเท่าไหร่ถึงจะดีทองแดงกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะดี ถ้าเราอยากจะเก็บไว้นานๆเราก็ใช้สายเคลือบเนาะอันนี้ไม่เคลือบนะอันนี้เป็นแบบไม่เคลือบนะถ้าจำไม่ผิด แต่คราวที่แล้วของน้องดำก็เป็นไม่เคลือบเหมือนกันน้อยที่เราให้ดูเมื่อกี้เนี้ยก็อยู่ได้นานนะเราก็เช็ดเอาอ่ะ นี่เลยซองคล้ายๆกันนี่ 1E 1E 2B นะ 3G 4D 5A เห็นไหมเขาเรียงมาไหม6ก็ต้อง E เห็นไหมสาย1กับสาย6กับ E เหมือนกันอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูสายมันดิเป็นไงเพื่อน ว้าว สายดูดีสาย1สาย1สาย2สาย3อ่ะก็จะเป็นแบบ สาย1กับสาย2อ่ะจะไม่เคลือบเนาะ สลับกันก่อนดีบ้าเดี๋ยว อันนี้คือสาย2นะว่ามันหนานี่สาย1นี่สาย1นะเพื่อน วางไว้ก่อน1 2ก็หนาหน่อยแล้วจับแล้วก็รู้แล้ว ดู3 3มันก็จะเป็นแบบ เป็นทองเหลืองแล้วดูดีว่ะดูดี สาย4อ่ะ สาย4นี่รถติดนะพุทธมณฑลแฮ่ไม่ใช่ หัวมุกคุ้นๆนะ สาย5อ่ะโอเคใส่เลยแล้วกันเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มใส่กันเลยแล้วกันต่ออยากได้ยินเสียงแล้วต่อยังนี่ก็สาย6โอเค ดีเลย เดี๋ยวเราต่อจะใส่จาก เด็กนอนอยู่เสียงดังนะ เอ้า โอ้หลุดโอ้ว่าอยู่มันหลุด นัดหลุด ซัดเดิลเรียกสลับกันเอ้ยอันไหน1อันไหน6วะเดี๋ยวตรงนึง อันนี้ต่ำมากเลยนะ ต้องใส่ให้ถูกนะแป๊บนึงเราจะมีรอยนี่สาย6สาย1ใช่นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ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 โอเค ดูสีหมุดทองเหลืองพอดีไหม หมุดทองเหลืองเดี๋ยวมาลองฟังกันดูเสียงจะเป็นยังไง เดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ ใส่1เดี๋ยวใส่นี้ขึ้นไปก่อนแปะใส่แปะไปก่อน ใส่นัดก่อนนะ เดี๋ยวเราต้องใส่โอ้ยเดี๋ยวทำความสะอาดตรงนี้หน่อยดีกว่าไม่ได้เอาออกมานานนะเช็ดหน่อย ไม่ได้เอาออกมาจริงนะดูสีดิ สีแบบโอ้ ฝุ่นกรึกเลยต้องเช็ดหน่อยนะน่าสงสารน้องสีไพรจริงๆจริงๆน้องสีไพรเขาตัวบางนะมันเล่นแบบพอดีตัวเหมือนกันนะน้องสีไพรมัน จับแล้วมันแบบมันไม่นั้นเกินไป อ่ะโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสายก่อน ดูเปลี่ยนไปด้วยกันไหมนี่ใช้ตัวนี้หมุนเอาแต่ก็ไม่เคยใช้หมุนเหมือนกัน สายอะไรก่อนดีอ่ะ เอ้านั้นหล่นอีกแล้ว โอ้ จะครบไหมเนี่ย ไม่ครบเดี๋ยวหัวหมุดไม่ครบอีก อ๋อครบอยู่อ่ะ ใส่สาย1ก่อนก็ได้นะ หลุดอีกแล้ว โอ้ย ถ้าจะไม่สะดวกละเพื่อนๆเดี๋ยวเราต่อจะถ่ายให้ดูแล้วกัน เป็นช่วงๆนะ ถ่ายอย่างนี้ไม่สะดวกเลย ตื่นมาทำไมลูกนอนไปป้าเปลี่ยนสายกีตาร์ก่อน เปลี่ยนสายพี่ศรีไพรฮะ ตอนลูกโทษทีเสียงดัง จริงๆเราจะใส่สาย6หรือสาย1ก่อนได้นะเพื่อนนะ ไม่ได้ยินเสียงนานแล้ววะ คิดถึงจริงๆแล้วก็หมุนตรงนี้ให้มันพอดีด้วยนะ จริงๆตัวนี้แปะกาวไว้ก็ได้แต่เราไม่ได้แปะกาวไว้ หาอันนี้มาติดหน่อยไหม บางคนอาจไม่รู้นะว่าข้าวต้มหรือข้าวธรรมดาเราเนี่ยใช้เป็นกาวได้เหมือนกาวแป้งเปียกเห็นไหมเอาใส่ไปก็แปะก็อยู่อย่างเงี้ยนะแปะให้เขาอยู่ตรงนี้หน่อยนึง ไปเริ่มใส่เลยเพื่อนๆฮะอะไรลูก ป๋าเปลี่ยนสายก่อน เราเคยสอนเปลี่ยนสายนะแล้วก็เอาหมุดตรงนี้ใส่ลงไปปุ๊บตรงรู ไปอย่างนี้จึ๊บ ลงไปแล้วก็ ใส่หมุดลงไปปุ๊บ นี้แล้วก็ดึงสายขึ้นไปเอ้าหลุดเดี๋ยวแป๊บนึง ตัวนี้มันหลวมหน่อยมันต้องถ้ามันใส่ตึงลงไปแล้วมันไม่เป็นไรอุ้ย ถ้ามันใส่ไม่ได้ก็หาอื่นมาเปลี่ยนดูนะมันไม่เท่ากัน อ่ะแล้วเราดึงมาใส่ตรงนี้ปุ๊บ อ่ะมาใส่ทำหูให้มันใส่ได้พอดี ลอดสอดลงไปใส่นึ่งก่อนแล้วกัน สนใจ นอนอ่ะลูกไม่นอนอ่ะ ยาวอยู่แล้วคลิปนี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ก็ใส่ลงไป ใส่หนึ่งก่อนแล้วกัน1 2 3 4เนาะ เห็นไหมพอติดกับแป้งเปียกก็อยู่ได้เหมือนกันนะเขาบอกว่าใส่ไปแบบนี้แล้วก็ให้ผ่อนสายลงมาสักคืบหนึ่งอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วค่อยใช้อันนี้หมุนต่อก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะแต่ขั้นตอนนี้มันต้องใช้สองมือจับแล้วเพื่อนนะอาจจะถ่ายให้ดูไม่ได้เนี่ยเขาให้ใช้ตัวเนี้ย หมุนเนี่ยหมุนปึ๊บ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 ดึงตึงอ่ะแป๊บนึงทำให้ดู ทำไม่ได้ทำคนทำนะ สนใจ เนี่ยประมาณนี้เพื่อนๆเหมือนให้เราหักเหมือนให้เราม้วนสายเข้ามาแบบนี้ปุ๊บแล้วเราก็เอาตัวเนี้ยม้วนเข้ามาเนี่ย ดูตามทางให้มันนี่เข้ามานะหมุนให้ตรงทางนะ เนี่ยหมุนอย่างเงี้ยปึ๊บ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  สายมันตึงเห็นไหม ไหม ได้เส้นหนึ่งละ แล้วก็ทำแบบนี้อีกเดี๋ยวทำให้ดู โอ้เพื่อนๆโดนไป2จึกแล้วสายคมมากเวลาใส่กีตาร์ระวังนะตรงหัวเนี่ยแหลมๆเนี่ยจิ้มจึกเข้ามาเนี่ย เข็มยิ่งกว่าเข็มคมยิ่งกว่าเข็มอีกนะลูกระวังนะ แกะแล้วกัน ทำเหมือนเดิมนะเพื่อนใส่เข้าไปสายกีตาร์ชุดอื่นก็ไม่ค่อยได้กินเลือดนะตรงชุดนี้กินเลือดเราเว้ยโดนไป2ดอกแล้วเนี่ยปึ๊บอ่ะใส่ เราหาตัวที่มันใส่กดลงไปแล้วมันไม่เด้งขึ้นมาเพื่อน เราก็ดึงนะถ้าดึงอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหม ถึงไม่ค่อยชอบสายทองเหลืองนะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยตอนแรกว่าจะซื้อสายอีโบนี่มาใส่เพื่อนๆ ไม่เป็นไรเราต้องจับนี้แล้วเราเอาดึงขึ้นมาเหมือนเดิม หูสายเส้น2นี่แค่เบอร์11ก็ดูหนาแล้วนะเราก็สอดขึ้นไปแบบนี้เพื่อนเหมือนเดิม เดี๋ยวจะดูอีก ถ่ายยากหน่อยเพราะว่าเราต้องจับมือนึงด้วยไง ปึ๊บใส่รอดเข้ามา แต่แป้งเปียกนี่อยู่นานไปแป้งเปียกก็คือข้าวนี่แหละ ใส่ช่องสองไปอย่างงี้ เราก็ดึงขึ้นมาแบบนี้เพื่อนเนี่ยเราต้องหักสายแบบนี้ปึ๊บให้มันหมุนแบบนี้เห็นไหม ให้มันม้วนได้อะเดี๋ยวขออนุญาตใส่เสร็จเลยกันกลัวสายขาดเลยเพื่อนเราไม่ค่อยถนัดกับไอการใส่หมุนๆแบบเนี้ยเดี๋ยวต่อขอใส่สายแล้วเดี๋ยวมาฟังเลยทีเดียวแล้วกัน ก็ใส่แบบนี้เหมือนกันหมดก็ใส่ไล่ไปใส่1 3ต่อจะใส่1 2 3แล้วเดี๋ยวจะใส่5 5เอ้ยใส่6 5 4อย่างนี้ไล่ไป อย่างนี้เนาะโอเค เสียงมันอาจจะดังหน่อยนะครับแป๊บนึง ขออนุญาตใส่ก่อนแล้วกันกลัวสายขาด โอ้ย คนอื่นเขาม้วนแบบเก็บยังไงก็ไม่รู้อ่ะแต่ต่อทำไม่ได้ว่ะต่อพยายามจะม้วนเหมือนเขาละทำไม่ได้เดี๋ยวสายจะขาดเนาะเดี๋ยวเราใส่ธรรมดาแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวเจอกันครับ ได้2เส้นแล้ว ชอบเดี๋ยวให้ป้าใช้นี่เหรอ โอ้เพื่อนๆใส่ยากเหมือนกันนี่หมุนอย่างนี้ครับ นี่หมุนหมุนหมุนค่อยๆหมุนนะแล้วก็ดีดดีดไปด้วย หมุนแล้วหมุนไล่อย่างนี้ หมุนให้สายตึงๆ อู้ยมันจับยาก หนูหมุนไม่ได้เดี๋ยวสายขาดลูก ตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่กันนะ นี่ให้สายมันตึงๆอย่างนี้ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวลองตั้งดูไอ้หมุดทองเหลืองนี่ใส่ยากนะมันชอบเด้งขึ้นมาแบบนี้เห็นไหม มันไม่ได้ลงหมดเลยต้องค่อยๆกดลงไปเลย โอเคเดี๋ยว ขอตั้งสายก่อน โอ้ยกลัวสายขาดดิรอบที่แล้วแบบทำเราหลอนนะเพื่อน เดี๋ยวขอลองตั้งโอ้ย สัมผัสสายมันดีว่ะ โอเคเบอร์11นี่กำลังดีเลยนะเดี๋ยวมาฟังเสียงเป็นบ้างกันเดี๋ยวถ้าสายมันไม่ขาดนะ เดี๋ยว กดมันลงไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเล่นทำไม่ได้ลูกเดี๋ยวสายขาด ป้ายิ่งกลัวสายขาดอยู่หนูหมุนไม่ได้ ป้ายังไม่กล้าหมุนเลย มา เดี๋ยวเราลองตั้งสายดูก่อนนะเพื่อนนะ เดี๋ยวตั้งจากในนี้เดี๋ยวลองฟังดูโอ้ย กว่าจะใส่ได้กดตั้งนาน ว้าว ศรีไพรจะฟื้นชีพแล้วเพื่อน เฮ้ยสายขาดแล้วเพื่อนแม่งไม่ได้ขาดจากข้างบนนะแม่งขาดจากข้างล่าง อีหยังวะ โอ้อะไรวะเนี่ย งงเลยกู จะทำไงทีนี้ โอ้ยเพิ่งซื้อมาขาดแหละสาย อะไรมันทำไม่ได้ลูก โอ้แย่ละ ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงแล้วเพื่อนอุตส่าห์ทำตั้งนานทำไงวะเนี่ย แล้วหมุดมันหลุดไปไหนวะเนี่ย หมุดอยู่ข้างในไหมเราต่อหมุดได้ไหมเนี่ย อะไรของมันวะ สายมันไม่ดีหรอวะหรือว่าลูกบิดกูไม่ดีวะเนี่ย รู้งี้ไปให้ที่ร้านเปลี่ยนก็ดีนะ เห็นไหมสายขาดจนได้ สิ่งที่เรากลัวที่สุดก็คือขาดแหละเพื่อนๆเอ้ย เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันจะแก้ไขได้ไหมนะ สาเก่งอยู่ตั้งนานแม่งขาดจนได้ โอเคเพื่อนๆความพยายามเป็นเหตุสังเกตได้เว้ย <sighs> ไม่รู้เป็นยังไงนะ แต่เราเมื่อกี้ตัวสายข้างล่างขาดใช่ไหม เราเอาอะไหล่ตัวเดิมมาตัด นี่ ตัดเอาตรงนี้ออกมาเนี่ย ตัดเอาตรงนี้แล้วร้อยใหม่เมื่อกี้นี้มัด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 เข้าไปอย่างนี้ มัดเหมือนเขาอะทำพยายามทำเหมือนเขาอะแล้วก็ลองมาตั้งใหม่เพื่อนอ่ะ ก็ได้ แต่ไม่รู้มันจะทนหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงดูแล้วกัน จะได้จบคลิปสักทีเนาะ เดี๋ยวต้องรอสายเข้าที่อีกแหละ มา เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเสียงน้องศรีไพรในสาย Martin SP ไรอะไรไรอะไรเนี่ย FT อ่ะเรียกว่าสาย SP แล้วกัน สาย สเปนเหรอ สเปน ลิฟ อ่านว่าลิฟป่ะ ลิฟ ลิฟ สเปน SP เหรอ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเสียงดูแล้วกัน เราจะได้จบคลิปแล้วทีนี้อ่ะ เมื่อกี้นี่แบบ โอ้ยเกียร์ขาดแล้วแบบโทษตัวเองมากแบบ มันทำไมขาดวะอะไรเงี้ย ช่างมันนะ เดี๋ยวเรามาลองเสียงแล้วกัน อันนี้ตั้ง drop ลงมา drop ลงมาคีย์หนึ่ง อันนี้เป็น E flat คิดว่า เมื่อกี้ไม่ได้ก็ไม่ได้เนี่ย ถึงบอกว่าการที่เราเก็บอะไหล่ไว้ดีนะ เผื่อเราเอามาต่อตรงต่อสายได้ ดีมันไม่ขาดข้างบนแล้วต่อข้างล่าง ถือว่าสายก็ยังใช้ได้ ฟังเสียง เสียงมันก็สว่างอยู่ดีเนาะ เสียงตัวน้องศรีไพรเนี่ย เมื่อกี้เสียงกูหมดหวังจริงๆนะ เสียงกูแบบ เชี่ย แล้วแบบ แล้วรอบที่แล้วตอนเราถอดสายออกมา มันขาดไป3เส้น เราก็รู้สึกว่าเราไม่มั่นใจในการที่เราจะใส่สายเลย ในการถอดสายอะไรเงี้ย แต่จริงๆมันก็ อาจจะผิดพลาดกันได้นะ มาฟังเสียง ขอซี ไง G F เฮ้ยมันก็ใส่ดีเนาะ หมุด ทองเหลือง โอ้ เสียงสัก ฟังเสียง หางเสียงยาวนะ มันยังไม่เพราะหรอก เดี๋ยวต้องสักพักนึงอ่ะ เดี๋ยว มันนิ่มลงกว่าเบอร์12เยอะเนาะ เดี๋ยวรอมันเข้าที่แล้วเดี๋ยวเรามาร้องเพลง อะไร อะไรกลัว อ๋ออยากออกคลิปด้วย คลิปมันยาวแล้วลูก เดี๋ยวป๊าต้องรีบจบแล้ว ก็เพื่อนลองใส่ดู แต่ต่อใส่แบบเก็บสายแบบคนอื่นไม่ได้ว่ะ พยายามลองทำแล้วแบบไอ้ที่มันล่นลงมานิดนึงแล้วก็หมุนหมุนหมุนนะ พอมันหมุนอย่างเงี้ยมันจะทำให้สายมันขาดว่ะ เราทำแบบเขาไม่ได้จริง สรุปว่าสาย Martin ช่วยชีวิตสาย Martin สาย Martin ออทิสติกที่จริงๆเสียงตัวนี้มันนุ่มกว่านะ เพราะว่าไอ้สาย FP เนี่ยต่อเขาไม่เคยลองเนาะ ไม่รู้ว่ะแต่ต่อชอบเสียงตัวนี้มากกว่าแต่ก็เสียงมันก็สว่างดีนะ เฮ้ยแต่สายมันลื่นดีนะ ใช้ได้นะถือว่าใช้ได้นะ เขามีความหมายต่อเจ้า เจ้ามีความหมายต่ออาย เจ้าให้เขาหมดใจหมดกาย อายก็ยอมตายให้เจ้าได้คือกัน โหนึกว่าจะขิดแล้ว เสียงมันใสนะเสียงกระจก แสดงว่าเสียงการที่มันใสมันน่าจะเป็นที่ตัวมันเนาะ เสียงมันไม้มันเปิดแล้วมันอันนี้จะเป็นออมฮอกกานีนะ ใช่ไหมลูกใช่ไหม ใช่ไหม อยากมีส่วนอยากมีส่วนอ่ะฉายเขาหน่อย อ่ะฟังเสียงแล้วก็ดูหน้าเขาแล้วกัน เฮ้ยทำไมกลิ่นฉี่มันตรงขนาดเนี้ย แพมเพิร์สเต็มปะเนี่ย ต้องรีบไปแล้วเพื่อนๆลองดูได้นะสายมัน200กว่าบาทเองอะ แล้วก็ ไอหมุดทองแดงไอทองเหลืองเนี่ย100สั่งมาจากในเพจ ต่อว่าต่อเล่นแค่เบอร์11ก็พอแล้วตอนที่ใส่ elixir เบอร์12อ่ะ มันรู้สึกว่ามันหนักหน่วงไปพอเราเล่นนี้แล้วมันไม่เจ็บมือเว้ย มันแบบมันลื่นดีว่ะ ใช้ได้ว่ะเพื่อนดีเลย ได้นะเล่นแบบนี้ได้เราอ้อมมาลีดได้หมดเว้ย ตอนกำลังหัดลีดอยู่ไง ไม่ค่อยได้เล่นน้องศรีไพรก็เลยแบบ แปลกๆมือหน่อยโอเคครับเพื่อนๆคิดว่าเป็นยังไงฮะเปลี่ยนสายตัวนี้แล้วเสียงมันดีขึ้นเปล่า นี่แถมเขาแถมปิกมาด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปก่อนครับผม อากรูกรูสบายสบายสไตล์เรา โอเคอ่ะโอเคโอเค ไปแล้วครับเดี๋ยวไว้รอเสียงมันเข้าที่แล้วเดี๋ยวมาเล่นใหม่อีกทีนึงนะ อ๋ออยากดีดด้วยอ่ะน้ำโมดีดดิอ่ะดีด น้ำโมดีดโชว์ดิ อ่ะดีดโชว์หน่อยโอ้โหดีดโชว์อ่ะ เบาเบาลูกเกือบขีดแต่จริงๆพอมันเปลี่ยนเบอร์11มามันจับทำให้คอมันจับง่ายขึ้นเพื่อน เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้ดิเดี๋ยวสร้อยโดนสายกีตาร์ขาดเนี่ย ป้าเพิ่งจะต่อสายมาเองหรือไม่สบายปะเนี่ยขี้มูกออกจมูกเนี่ย นอนไม่พอไงไม่ค่อยนอนเพื่อนไปละเดี๋ยวก็กะอยู่ว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนสายเสร็จแล้วเราจะนอน ก็เดี๋ยว ไว้มาลองฟังเสียงมันต่อไปแล้วกันว่าเสียงมันจะเป็นยังไงเนาะถือว่าเราได้ ฟื้นชีพน้องศรีไพรครับผม เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ บ๊ายบาย ฝากติดตาม น้ำโมกับป้าด้วยครับ เสียงดีว่ะใช้ได้เลย แต่ตัวนี้มันทุ้มออกทุ้มกว่านะแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะกีตาร์หรือไงแต่ตัวนี้มันออกทุ้มกว่าจริงๆนะไอตัวออทิติก ออเทติก <laughs> ไม่ออทิติกสายกีตาร์ออทิติก เฮ้ยมากดอะไรตรงหูฉันแล้วล่ะ